ฮะ เอาต่อดี <laughs> นี่ก็อยู่ซื่อๆบ่ ก็ได้เติมกัน
โอ้ วันจัง
มันน้ำป่าน้อยมันหลายน่ะทอน
เออตั้งมีแต่ปลาน้อยนะ วันลากไปยัง
อืม ลากกี่นะ
ปลาหลุด ปลา
เอาอีวิงมาขวดเอา เอาอีวิงมาขวดเอา
ผมลงมาขวดที
เมื่อวานนี้เขาก็ขวดกันเหรอมันบ่ได้
บ้านเข้า
ป้ามันยังบ่ลงที มันก็คือนะ คือนี่นะ เนี่ยบ่หลุดเหรอติ อืมคือนี่นะ คือปลาหลดนี่นะ ตอดอยู่จั่งซี้ก็เป็นตาอยู่อยู่ดอก
โอ้ยทอดบะดึงแต่ ทอดบะดึงจะ กันเลย โอ้สามโมงกว่าแล้ว สามโมงที่ครึ่งแล้ว
แล้วขึ้นผักเหรอครับนี่
อืม ปกติจะให้ นั่งพักนะ
อืม
แต่ช่วงนี้ผักส่วนมันไม่ค่อยมี มันที่ก็ได้กัน
อืม
ออกแรงนะ
ได้ขึ้นไป เอาภูทับเบิกจากเที่ยว
บ่บ่บ่ขึ้น บ่บ่มันเราก็ชำนาญทางแล้ว
อืม
เราก็บ่ มันบ่ได้เฮ็ดปานนั้นเฮ็ดร้านอยู่แต่บ้านล่างเท่านี้
เนี่ย กะหล่ำหวานดีกว่าภูทับเบิกอะ
แม่น แต่ก็ให้บ้านให้ก็มีโอเคเข้าไปก็ไป
เนี่ย
แต่ก็บ่ไป เราไปแถวบ้าน
ว่าแต่ปลอดสารพิษสารพิษกัน
โอ้ย
บ่ปลอดดอก
ว่าไป
มงก็ยังว่าบ่ปลอด <laughs> เขายังยอมรับเลย
เออ ฮอดมาซื้อเอายาบ้านล่างที่เถอะม่วงก็ได้
เอานะ ถามเขา ผักปลอดสารพิษไหมโอ้ย ไม่ปลอดหรอก
อืม
<laughs> ฉีดยากันเท่านั้น
อืม
แต่มันดีดีตรงที่ว่ามันหวาน
มันอากาศบ้านเขาก็ใกล้เขาเฮ็ดของเขามันงามมัน
แม่น ครับ
เพราะว่ากะลำเพราะว่าอีเทื่อ
ครับ แต่ว่ามันบางเที่ย มันก็เปื่อยจังก่อนล่ะ
อืมเปียเปียก็เปีย
เพราะว่า
แต่มันมันช่วงมันนะ
อืม
เปียมันเน่าก็เป็นที่กันเขา
อืมขือดินะ ขือดินะ อืม อืม เป็นป่าน้อยติดหรอบ่
โอ้
<laughs> บางเทื่อก็อยู่จั่งซี้น่ะ คอยลิบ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 
อืม
ดึงขึ้นมา โอ้ยตัวน้อยกว่านิ้วก้อยนี่
ปลาน้อยเล่นสิ
ปลาน้อยกินนะ กินก็กินเข้าเลิกจังเด้อ
อืม สบายแล้วล่ะได้มา
ครับ
แต่ว่า
ได้บ่
ก็ได้คนละสิบกว่าตัวอยู่เขาเจ้าว่าอยากมาอีกอยู่ว่าซั่น
อืม น้ำมันไหลวะ
อืมมาให้แล้วน้ำมันหลายอยู่
น้ำไหล
เลยมันนี่ว่างก็เลยว่าเอาก็ลองไปอีกคืนมันเนี่ย
โอ้บางเที่ยก็ไถน้ำดุกมาเป็นรถอีตุ๊กวะ
อืม
ได้บ่ได้กัน
นั่นแหละ
บางคนก็ว่าโอ้เขาได้กันจ้ะ
อืม
บางคนได้แล้วก็ไปปล่อยข้าวเดี๋ยวล่ะ
อืม
พอคนมาทีหลัง มาติกโอ้ มานั่งเฝ้าพลอยไอ้พลอยเบ็ดนั่น บ่ได้ออกมาแต่เช้าจากมื้อนี่ สิลองออกมาแต่เช้า
บางคนก็ว่ามันกินก็กินแต่เช้า
อันน่ะ ออกมาแต่เช้าอยู่กันเบิดมื้อ
อืม
เอาข้าวออกมากินนำ
อืม
ลองเบิ่งจากมื้อ
อืม
ใจสิอดปานนั้นบ่ฮึแล้วล่ะ
นี่ก็ส่วนมากให้ที่ เขายกยอกัน
อืม
แต่เบ็ดนี้บ่ปานใดมันบ่มันบ่มีน้ำอีหลีก็จัง มาเอาเบ็ด กับน้ำมาใส่ไหลน้ำมากับไปยอนะไปยกยอกัน
อืม ครับ
บางทีไปหุ้นไปสุโขทัยไป เอ่อนครสวรรค์ไปกันจังพอ
อืมนครสวรรค์เขาก็ว่า ปลากด
อืมปรากฏ
ปลากดหลาย
อืม